สวัสดีค่ะ มาเจอกับรัฐนะคะ วันนี้ไม่ได้มากิน แต่วันนี้มีของมาอวดค่ะ มีของมาอวดนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจ คือเป็นมิตรภาพที่ดีมาก ถึงมันไม่ใช่สิ่งของนะ จริงๆแล้วรัฐไม่ได้อยากจะมาอวดว่าใครให้นู่นให้นี่ให้อะไรนะคะ แต่นี่คือมิตรภาพที่ดีมากๆสำหรับรัฐหมายถึงแบบ คือรักพี่เขามากเลยนะ รักแบบรักเหมือนพี่สาว รักแบบโดยที่ไม่เคยเห็นหน้าพี่เขาเลยนะ ไม่เคยเห็นหน้า เห็นแต่มือได้ยินแต่ เสียงอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยแบบ ก็ไม่รู้นะ หลายคนก็อาจจะมีความคิดแบบรัฐเนาะ แต่รัฐไม่เคยคิดอยากเห็นหน้าพี่เขานะคะ ยังไงแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ของมาจากเมืองไกลด้วยนะ สิ่งแรกที่ได้จากพี่เขาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ใกล้จะ1ปีแล้ว ก็คือการ์ดใบนี้ มันเป็นวันเกิดพร้อมกับ ของขวัญชิ้นนี้นะคะ พี่เขาให้รัฐมา แล้วรัฐก็ยังเก็บรักษามันไว้เหมือนเดิม ยังไม่ได้ใช้อะไร ก็ยังรักษาไว้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คงจะเป็นงานฝีมือ ที่พี่เขาคงทำเองนะคะ ก็คือแบบตอนนั้นก็คือเนาะ Happy Birthday นะคะ มันเป็นวันเกิดรัฐที่พี่เขาให้มานะ ก็ครบรอบ1ปีที่เราได้รู้จักกันนะคะ นี่แหละ ช่วงนี้แหละ ครบ1ปีพอดีเลยที่รัฐได้รู้จักพี่เขานะ รู้จักก่อนวันเกิดอะค่ะ เป็นช่วงที่รัฐเริ่มกำลังทำ ช่องใหม่ๆเลย ช่องมีคนติดตามยังไม่ถึง100คนเลย ตอนนั้นนะคะ ก็เลยแบบว่าจะจัดเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยถ้าครบ100คนแล้วจะมีของแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นที่เป็นช่วงที่คุณโรสกำลังจะมาหาพอดีเลยเนาะ เนี่ยเดือนนี้ค่ะที่คุณโรสมาหาเนาะ แล้ว ก็มีกระเป๋าอันนี้นะคะ ได้วันเกิดนะ รู้ว่ารัฐชอบอะไรนะ พี่เขาก็ให้ แล้ววันนี้นะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ ของก็มานะคะ มาจากประเทศที่พี่เขาอยู่เลยนะ หลายคนคงรู้แล้วว่าเป็นใคร เพราะในไลฟ์สดรัฐพูดไปแล้วเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆนะคะ เป็นอะไรที่ดีต่อใจเนาะ มันไม่ได้ว่าอยู่ที่สิ่งของนะ จริงๆแล้วรัฐไม่ได้อยากได้ตรงนี้นะ แค่มิตรภาพดีๆที่พี่เขาให้รัฐตลอดมาอะไรเงี้ย ไม่เคยแบบ จริงๆนะ พี่นินนะ เรียกชื่อเลยเนาะ พี่นินเป็นพี่สาวที่มีความรู้สึกรักนะ รักแกจริงๆนะ แบบ ไม่รู้สิ มันบอกไม่ได้ว่ามันเป็นความรักแบบไหน มันอาจจะฟังดูดีสำหรับบางคนว่า เอ้ยเนี่ยได้ของแล้วเซ่นู่นนี่นั่น แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ มันแค่เป็นความรู้สึกดีๆจริงๆที่รัฐมีให้พี่เขา แล้วพี่เขาก็คงจะคิดแบบเดียวกับรัฐ เพราะรัฐคิดว่ารัฐรักแบบ ไม่ได้คิดว่าจะต้องให้เห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ย รัฐเป็นนั้นจริง แล้ววันนี้ดูดิ แบบเป็นอะไรที่ พี่เขาส่งชุดมาให้รัฐค่ะ ครบรอบ1ปีที่ได้รู้จักกัน รัฐไม่เคยให้อะไรพี่เขาเลยนะ หมายถึงไม่มีอะไรจะให้พี่เขาเลยสวยมากนะทุกคนนะ เป็นไงคะ สวยไหมอ่ะ เนี่ย ลายแบบเป็นปักนะคะ เป็นลายปักที่สีชมพู เป็นลายที่รัฐชอบอ่ะ แล้วดูแขนดิ น่ารักมากๆเลยค่ะ ยังไงนะคะ ยังไงรัฐก็ ฝากทุกคนนะคะ เข้าไปนะคะ ดูช่องพี่เขาก็ลงบ้างไม่ลงบ้าง แต่พี่ทำอาหารเก่งมากนะคะ พี่นินเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมาก สวยค่ะ สวย ชอบ มีความรู้สึก ดีใจค่ะ พูดไม่ออกตื้นตันนะ เมื่อกลางวันนี้ก็ใส่ให้ดูทีนึงแล้วนะคะ แต่ว่าเนี้ยรัฐจะเก็บไว้นะ เก็บไว้รัฐคงจะได้ไปใส่เมืองไทยนะคะ เพราะตอนนี้ที่นี่หนาว ที่นี่หนาวมันเป็นผ้าเย็นๆนะคะ สำหรับเหมือนเมืองร้อนอะ คือเขาจะเป็นผ้าเย็นๆนะคะ ก็เลยจะใส่ยากนะ แต่ไปบ้านเราก็ใส่ได้นะคะ คือใส่กางเกงข้างใน ใส่เสื้อข้างในด้วย คือเหมือนเป็นเสื้อคลุมอะค่ะ เสื้อคลุมไม่ให้เห็นรูปร่างเราหรือเปล่ารัฐไม่รู้นะ แต่เดาเอานะ คือตัวใหญ่อะค่ะ แล้วแต่สวยมาก ชอบมากนะคะ เป็นอะไรที่แบบ ชอบจริงๆอะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะ จริงๆนะ เนี่ยเหมือนแวบวับแวบวับอะ สวยจริงๆค่ะ ไงก็ขอบคุณพี่นินมากๆนะคะ ขอบคุณในมิตรภาพที่ดีๆที่รักน้องนะคะ แล้วก็ เนาะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ รัฐพูดไม่ออกนะ รัฐดีใจอะ บอกได้คำเดียวว่าดีใจนะคะ และรัฐก็ ขออ่านอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่ยินไปแล้ว สวัสดีค่ะน้องรัฐ ดีใจที่ได้รู้จักกันมา ครบ1ปีนะคะ แล้วก็ของขวัญปีใหม่นะคะ รักเสมอพี่นิน ขอบคุณนะคะ ปลื้มอ่ะ เดี๋ยวรัฐจะลงชื่อช่องไว้นะคะ ว่าชื่อช่องอะไรนะ พี่นินเป็นคนน่ารักมาก น่ารักตลอด น่ารักกับรัฐตลอดนะ กับคนอื่นแกก็คงน่ารักอะนะ แต่กับรัฐไม่รู้นะ ก็รู้จักกันมาแล้วแบบ เป็นพี่สาวที่น่ารักจริงๆ ไม่รู้ดีหลายๆเรื่องที่เคยปรึกษาหลายๆเรื่องที่เคยเป็นคำตอบที่แบบดีๆให้เราอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจนะ ก็ขอบคุณนะคะพี่นิน เข้ามาทักน้องเหมือนเดิมนะ คือแบบเข้ามาแบบตื่น ถ้าตื่นเช้านะ แต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงน้องก็รักพี่เหมือนเดิมนะคะ รัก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  ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ รักนะ ไปกันนะคะ